สวัสดีครับเรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลาบปุริสารอาจารย์รรป,รราารยประจําวิชาระเบียววิธีวิจัยและสถิติการวิจัยทางสังคมศาสตร์วันนี้กับผมนายเก่งกาดบงกาว,วงนะครับนักศึกษาประจํลัรสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารธุรกิจวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับจะมานําเสนอวิเคราะห์งานวิจัยซึ่งวันนี้ กับผมได้นำตัวอย่างงานวิจัยในชื่อเรื่องของแนวทางการส่งเสริมแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนเป็นผลงานของคุณธงพลผมสาขาน,นครซึ่ง วิทยายนินพนธ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคมสาขาวิชาพัฒนามนุษย์และสังคมบัณฑิตวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีการศึกษา2562บทคัดย่อ งานวิจัยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาเพื่อศึกษารูปแบบการบริหารจัดการชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพด้วยการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกรายการสนทนากลุ่มเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์ ผู้ให้ข้อมูลคนสำคัญหรือ Key Inform a n t ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน15ท่านและสนทนากลุ่มโดยเชิญผู้ที่ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน15ท่านและสนทนากลุ่มโดยเชิญผู้ที่ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นและนักวิชาการจำนวน6ท่านมาร่วมสนทนากลุ่มโดยใช้การเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจอง และการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญโดยใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยการวิเคราะห์เชิงบรรยายและการวิเคราะห์เชิงบริบทของเนื้อหา <S <S ในบทที่1บทนำความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาความเป็นมาและความในอดีตที่ผ่านมาโลกเน้นพัฒนาอุตสาหากรรมด้วยการเน้นการจเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมดังกล่าวเน้นการใช้ทรัพยากรในทางเดียวหรือ one-way consumption นะครับที่ให้ความสำคัญกับการผลิตหรือสกัดทรัพยากรเพื่อนำม,มาใช้งานการจำหน่ายและมาใช้ประโยชน์ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการของเสียหรือสิ่งตกูลหรือกา,กากของเสียนะครับที่เกิดขึ้นจากการบริโภค หรือการนำสิ่งปฏิกูลของเสียมาใช้ประโยชน์ในทางใดทางหนึ่งอีกครั้งสำนักง,งานที่ปรึกษาด้านอุตสาหกรรมในต่างประเทศ2559นะครับนี่คือฐานอ้างอิงที่มานะครับซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอย่างไม่สมดุลโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทำให้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก ความสำคัญของปัญหาการจัดการขยะเป็นปัญหาหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนมากไม่มีสถานที่ในการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยหรือสถานที่ใช้ในการจัดการขยะปัญหาขยะมีจำนวนมากจนล้นถังขยะตกค้างพนักง,งานเก็บขยะไม่เพียงพอและบริเวณจุดทิ้งขยะมีสภาพสกปรกและมีกลิ่นเหม็นรบกวน วัตถุประสงค์ของการวิจัยข้อที่1เพื่อศึกษารูปแบบการจัดก,การขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น 2. เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นขอบเขตการวิจัย ขอบเขตด้านเนื้อหาเป็นการศึกษาการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นขอบเขตด้านพื้นที่ได้แก่เทศบาลที่ได้รับรางวัลระบบประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนในปีพุทธศักราช2559จำนวน6แห่งและเทศบาลที่ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นจำนวน3แห่งโดยแบ่งตามขนาดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือ เทศบาลตำบลประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาข้อที่1ได้ทราบแนวทางการจัดการขยะชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนข้อที่2ได้ข้อเสนอแนะ ในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปเป็นกรอบของการบริหารจัดการขยะชุมชนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆที่ยังไม่ได้นำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับในการวิจัยครั้งนี้สร้างกรอบแนวคิดในการวิจัยนี้มีฐานคิดมาจากการทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องโดยผู้วิจัยนำ หลักการการจัดการขยะต้นทางการจัดการขยะกลางทางและการจัดการขยะปลายทางร่วมกับหลักการ 3S หรือ 3RS นะครับมีรีดักหรือการลดใช้ลดการใช้การรียู e คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดด้วยการนำกลับมาใช้ใหม่และการรีไซเคิลคือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมารีไซเคิ หรือนำกลับมาแปลรูปเป็นวัสดุอื่นๆเพื่อนำมาใช้ใหม่มาประยุกต์กับแนวคิดวงจรห่วงโซ่คุณค่าของระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนิยามสับเฉพาะระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนหมายถึงแนวคิดเกี่ยวกับการนำทรัพยากรที่ถูกนำไปใช้แล้วให้กลับมาแปรรูปและนำกลับไปใช้ได้อีกในอนาคต โดยมีพื้นฐานแนวคิดมาจากปรีดั์คือการลดการใช้รียูดคือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับและรีไซเคิลคือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ใหม่เฉพาะในกรอบของการจัดการขยะชชุมชนขยะชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นหมายถึงหน่วยงานปกครองที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดโดยเป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบหนึ่งโดยประชาชนในเขตท้องถิ่นนั้นเลือกตั้งผู้แทนของตนเข้าไปทําหน้าที่เป็นผู้บริหารท้องถิน่นเพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้เขตพื้นที่ที่ปกครององค์กรปกครองท้องถิน่นนั้นๆดูแลอยู่นะครับขยะชุมชนหมายถึงของเสียหรือเศษสิ่งเหลือใช้และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ซึ่งเกิดจากการดําเนินกิจกรรมต่างๆของมนุษย์และสัตว์รวมถึงสิ่งอื่นใดที่เกิดจากการผลิตการบริโภคการขับถ่ายการดํารงชีวิตและอื่นๆการจัดการภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหมายถึงการดําเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลของเสียการทิ้งขยะการเก็บขยะการรวบรวมขยะการขนถ่ายขยะ การขนส่งขยะการแปลรูปเพื่อการใช้ประโยชน์จากขยะและการกําจัดขยะรีไซเคิลหมายถึงเป็นการจัดการวัสดุเหลือใช้ที่กำลังจะเป็นขยะมาผ่านกระบวนการปรับแต่งเพื่อนํากลับมาใช้ใหม่อีกครั้งเพื่อให้เป็นวัสดุใหม่แล้วนํากลับมาใช้ได้อีก ในบทที่2วรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพแบ่งประเภทของขยะออกเป็น4ประเภท 1. ขยะย่อยสลายคือขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วนำมาหมักทำปุ๋ยได้ 2. ขยะรีไซเคิลคือของเสียบัรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้ที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ 3. ขยะทั่วไปคือขยะประเภทอื่นๆที่ย่อยสลายยากไม่คุ้มค่า ถ้านำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ 4. ขยะอันตรายคือขยะปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อมง,งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับมีงานวิจัยในประเทศโดยอ,อ้างอิงมาจากคุณกันิกาขวอารีอภิปรายว่าในการจัดการขยะในชุมชนอย่างยั่งยืนการมีส่วนร่วมของชุมชนมีความสำคัญมากซึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เกิดการจัดการขยะ และคุณขวัญจ,จิตจันนาวะและสุชาดาภัยีกรีอภิปรายว่าหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องควรมีการปรับปรุงระบบการจัดการขยะโดยควรจัดให้มีทางขยะแยกประเภทเป็น4ประเภทได้แก่ขยะอันตรายขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะทั่วไป พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการจัดการขยะไม่ถูกวิธีมีปริมาณขยะสะสมจำนวนมากเพราะจัดเก็บไม่มีประสิทธิภาพคุณพิศักกัลยาณมิตรและวชิรวัฒน์งามระม่อมอภิปรายว่าความร่วมมือในการจัดการบริก,รการสาธารณะระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆยังไม่ได้มีความร่วมมือให้เกิด ผลการพัฒนาอย่างเป็นรูปธปรรมงานวิจัยในต่างประเทศนะครับ m v n Auto r แ n นนะครับอธิบายว่าความสำเร็จของการนำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานหลักทั้งภาครัฐและเอกชน มิสเตอร์รองโก้ o, นะครับนำเสนอการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปใช้ในระบบเศรษฐกิจเกษตรไว้ว่าจะต้องใช้วัตถุดิบที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำหรือเป็นวัตถุดิบเพื่อผลิตใหม่ในทุกขั้นตอนสตาเตนนะครับอ,อธิบายปัจจัยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ในองค์กรประกอบไปด้วยนะครับ โอมาซาเรลนะครับได้สรุปโอกาสนะครับและอุปสรรคของการนําแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ดังนี้โอกาสคือช่วยเพิ่มการมีชื่อเสียงขององค์กรช่วยลดต้นทุนในระยะยาวและเพิ่มผลตอบแทนในอนาคตช่วยฟืน้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและช่วยทําให้เกิดความยั่งยืนขององค์กรในบทที่3นะครับ วิธีดําเนินการวิจัยนะครับสำหรับวิธีดําเนินการวิจัยผู้มีวิจัยดําเนินการวิจัย2ขั้นตอนคือการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกและการสนทนากลุ่มดังรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1ครับ,รบการศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้อที่2ผู้วิจัยใช้การสัมภาษณ์แบบเจาะลึก in-depth interview นะครับ ุ่มประชากรผู้ให้ข้อมูลคนสำคัญหรือ key informant จำนวน15ท่านเพื่อศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น3การวิเคราะห์ข้อมูลแบ่งการนำเสนอรูปแบบการจัดการขยะชุมชนโดยวิเคราะห์ตามขนาดองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น 4. การศึกษาเพื่อจัดทําข้อเสนอแนะในการนําแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นผู้วิใจัยใช้วิธีการสนทนากลุ่มโดยการเชิญผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจํานวน3ท่านและนักวิชาการที่มีความรู้และเข้าใจเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนจํานวนสท่าน 5. จัดทําและข้อเสนอแนะในการนําแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยแข่ง โดยแบ่งตามขนาดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นระเบียบว,วิธีวิจัยการศึกษาเรื่องแนวทางการส่งเสริมและแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนมีวัตถุประสงค์ของการวิจัยคือเพื่อศึกษารูปแบบจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นและเพื่อจะทําข้อเสนอแนะ ในการนําแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพหรือคุณลิเต v e ฟเม h o d นะครับโดยมีระเบียบวิธีวิจัยดังต่อไปนี้ประชากรนะครับเนื่องจากการวิจัยนี้ใช้เทคนิคการวิจัยเชิงคุณภาพและใช้การสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เชิงลึกและการสนทนากลุ่มดังนั้นกลุ่มเป้าหมายในการวิจัยในครั้งนี้จึงเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการขยะของเทศบาลทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติการซึ่งได้แก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นหรือผู้แทนจํานวน9ท่านข้าราชการและผู้ปฏิบัติงานในองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นจํานวน6ท่านเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติ ที่เกี่ยวข้องจํานวน3ท่านและนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมจํานวน3ท่านที่ที่มีความรู้ในเรื่องระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนกลุ่มตัวอย่างโดยศึกษาเทศบาลที่ได้รับรางวัลระบบประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนในปีพุทธศักราช2559จําจำนวน6แห่งและสถานและเทศบาลที่ ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนสแห่งโดยแบ่งตามขนาดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองและเทศบาลน,นครเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับ ในการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกผู้วิจัยใช้แบบสอบถามแบบกึ่งโครงสร้างโดยมีการตรวจสอบความเที่ยงตรงของเนื้อหาแบบสอบถามโดยผู้เชี่ยวชาญจำนวนสองท่านโดยมีข้อคำถามดังนี้นะครับ 1. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีการนำแนวคิด 3R r e d u c t r e u s e Recycle มาปรับใช้ในการจัดการขยะอย่างไร2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีการใช้ประโยชน์จากขยะอย่างไร 3. ประชาชนในพื้นที่ของท่านมีการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากขยะหรือของเหลือใช้หรือไม่ถ้ามีได้มีการดําเนินการอย่างไร 4. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านมีนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้อย่างไร การตรวจสอบคุณภาพข้อมูลนะครับผู้วิจัยทําการตรวจสอบข้อมูลแบบสามเศร้านะครับเพื่อให้เกิดความเที่ยงตรงข้อมูลนะครับและครบถ้วนตามวัตถุประสงค์การวิจัยดังนี้ 1. การตรวจสอบข้อมูลแบบสามเศร้าด้านข้อมูลหรือ data tabulation ซึ่งประกอบด้วยาการตรวจสอบแหล่งเวลาแหล่งสถานที่แหล่งบุคคลและตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้จากแหล่งต่างๆ มีความเหมือนกันหรือไม่ซึ่งถ้าข้อมูลที่ได้มามีเหมือนกันซ้ๆผู้วิจัยอนุมานว่าข้อมูลนั้นเชื่อถือได้และบันทึกไว้ 2. การตรวจสอบ3เศร้าด้านวิธีการเก็บข้อมูลหรือเม t อดโด o g จิคอรนะครับเทนเดชันผู้วิจัยใช้การสังเกตร่รวมกับไปการสัมภาษณ์การสนทนากลุ่มและศึกษาข้อมูลจากเอกสารที่เกี่ยวข้องงานวิจัยและการทบทวนวรรณกรรม การวิเคราะห์ข้อมูลใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยการวิเคราะห์เชิงบรรยาย (descriptive analysis) และการวิเคราะห์เชิงบริบทของเนื้อหา (content analysis) ใช้การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคหรืออ่าส,ส (analysis) นะครับการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่า (value chain) น,นะครับและใช้ t ทาว m um e t r i c ในการจัดทำข้อเสนอแนะ รูปแบบการจัดการขยะชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยนําเสนอรูปแบบการจัดการขยะชุมชนโดยวิเคราะห์ภาพรวมและวิเคราะห์ตามขนาดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลตําบลเทศบาลเมืองและเทศบาลนครบทที่4ผลการ ศึกษาเพื่อศึกษารูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเพื่อจะทําข้อเสนอแนะในการนําแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการนําเสนอผลการศึกษาดังต่อไปนี้ 1. บริบทเชิงพื้นที่ของพื้นที่ศึกษา 2. รูปแบบการจัดการขยะชุมชนภายใต้แนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3ข้อเสนอแนะในการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไปปรับใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นบทที่ 5. สรุปผลการวิจัยอภิปรายและข้อเสนอแนะสรุปผลการวิจัยจากการศึกษาพบว่าบริบทเชิงพื้นที่ส่งผลให้ความสามารถในการจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่น มีไม่เท่ากันเทศบาลตำบลเป็นลักษณะสังคมชนบทประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะชุมชนมากและเข้ามามีส่วนร่วมกับการคัดแยกกับการคัดแยกขยะนะครับเทศบาลเมืองเป็นสังคมกึ่งเมืองกึ่งชนบทในลักษณะสังคมเมืองประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะการคัดแยกขยะน้อยและการสร้างมูลค่าจากขยะน้อยและเทศบาลนครมีลักษณะสังคมเมืองประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะต่ํา ซึ่งเทศบาลนาครมีบทบาทสําคัญในการจัดการขยะและนําไปใช้ประโยชน์อย่างไรก็ตามเทศบาลตำบ,บลเทศบาลเมืองและเทศบาลนาครต่างก็มีการส่งเสริมการจัดการขยะโดยใช้แนวคิดพื้นฐานมาจากหลักการ 3Rs หรือใช้น้อยลงใช้ซ้ําและนํากลับมาใช้ใหม่หรือ r e d u c t Reuse Recycle และมีการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเป็นอย่างมากโดยเน้นการจัดการขยะที่ต้นทาง หักดันให้เกิดการคัดแยกขยะและส่งเสริมการนำขยะกลับมาสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและครัวเรือนอภิปรายผลการส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่ใช่เพียงเรื่องที่ภาคธุรกิจขนาดใหญ่สามารถมีบทบาทขับเคลื่อนเท่านั้นแต่ในระดับชุมชนก็สามารถนำแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้ด้วยการใช้ทรัพยากรในการสร้างรายได้อย่างรู้คุณค่า โดยนําภูมิปัญญาท้องถิ่นมาถ่ายทอดเป็นสินค้าหรือบริการที่สอดแทรกนวัตรกรรมและความคิดสร้างสารรค์และยึดการพึ่งพานตนเองเป็นสําคัญข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยในครั้งต่อไป 1. ควรส่งเสริมหลักการ3 rs อย่างต่อเนื่อง 2. ควรส่งเสริมความรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชนตามแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน3ควรส่งเสริมและให้ความรู้ กลุ่มแม่บ้านและวิษาหกิจชุมชนในการนําขยะรีไซเคิลมาแปรรูปเพื่อเป็นวัตถุดิบเพื่อการผลิตสินค้า 4. ควรมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศูนย์การเรียนรู้และรัฐวิสาหกิจชุมชนเป็นตัวแทนในการช่วยจําหน่ายปุ๋ยหมักและน้ําชีวภาพให้ประชาชนที่นําขยะมาแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักและน้ําชีวภาพ กับผมในเก่ฑกาศบปงกาวงนะครับก็ขอจบการนำเสนอเรื่องวิเคราะห์งานวิจัยนะครับในส่วนของรายวิชาระเบียบวิธีวิจัยและสถิติการวิจัยทางสังคมศาสตร์นะครับขอขอบพระคุณนะครับ